ก็สวัสดีทุกคนครับก็วันนี้ผมก็มาทำคลิปนะครับ ก็ตอนนี้เป็นจัดป้องกัน 14 วัน ตอนนี้ผมก็กำลังจะมาดักหน้าบ้านคนเพราะเพิ่งเก็บเรือมาไงแล้ววันนี้วันแรกอีก5 นาทีก็จะได้เวลา raid ใช่ไหมทุกคนผมก็มาดักหน้าบ้านหน้าประตูเขาเพราะผมอะจะรอสวนเข้าไปแล้วแปะบึ้มบิวตอนนี้เหลืออีก5 นาทีนะทุกคนจะทุ่มหนึ่งจะเป็นเวลาที่ raid ได้ แต่ตอนนี้ยัง raid ไม่ได้นะทุกคน ก็นี้ผมก็รอที่จะเข้าบ้านเขาอยู่เขามีประมาณ4ตัว แล้วผมมาคนเดียวแล้ว ตอนนี้ผมได้ยินเสียงเตาเผาแบบเบิ่มๆไงผมก็เลยรอจะเข้าบ้านเขาอยู่ โอเคเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปดูนะครับทุกคน
แล้วพอผมรอได้ไปสักระยะหนึ่งเหมือนเขาทนไม่ไหวทุกคนเขาก็เปิดประตูต้อนรับผมผมก็นี่เลยทำการเข้าบ้านเขาอย่างรวดเร็ว เรียบร้อยเรียบร้อย ไปแล้วครับเนี่ยครับ อันนี้ผมก็รอเวลาทุกคนอีกประมาณ3 นาทีเพื่อที่จะทำการบึ้มบิวและยึดเป็นแคมป์ผมตอนนี้ผมก็คุมที่นอนเขาได้หมดแล้ว ก็เดี๋ยวรอดูกันนี่ผมก็จะมาดูของเขานะเพราะเห็นเขาเผาแบบเบิ่มๆอ่ะ เดี๋ยวมาดูของกันว่าเยอะเปล่า นี่วันแรกอยู่เลยทุกคนของผมไม่เยอะเฮ้ย เย็นหลุมเย็นหลุมของยังเยอะ โอ้ยไม้ รวยครับรวยครับ เนี่ยทุกคนอุ้ยเชี่ยอย่างเอา เฮ้ยโหยแจ้งเกิดว่ะมันดูรวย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  บัตรม่วง โอ้คอมโพเนนต์ก็เยอะ nice nice โอเคทุกคนนี้เราก็รอเวลานะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็เหลือประมาณอีก18วินะนี่ผมก็ได้ระเบิดจากในถังเขาแหละตอนนี้ผมรออีกแค่13วิเนี่ยผมก็จะแปะและยึดบิวเขาแล้ว ก็เดี๋ยวรอดูกันบ้านผมอยู่ตรง airport นู่นเลยนะ <laughs> ผมมาเอาเรือไงเจอแจ็คพอตพอดี ก็เลยอัดซะหน่อย โอเค เดี๋ยวที่นอนได้แล้วทุกคน เราก็จะมาทำการยึดบ้านเขากันนะครับ เบิ่มเบิ่มครับ รอเซิร์ฟเรียบร้อย โอเคอันนี้เป็นบ้านเราเรียบร้อยแล้ว ไหนดูของบิวซิพังตูก่อน ได้เลยเดี๋ยวพวกเข้ามาลุดตูด เบิ่มเบิ่มครับเบิ่มเบิ่ม แร่แน่นจัด เปลี่ยนก่อน เดี๋ยวดูดิเชยโอ้ยหินอุ้ย nice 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 โอเค ได้อยู่อัพก่อนเลย เอ้าไม่ได้เก็บหินไม่เฮ้ยเก็บเหล็ก เอ็มมาแล้วไอเอ็มช่วยเก็บของก่อน บิวจืบ โอเคเราก็ทำการยึดแคมป์นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะไปออกล่ากันเลยละกันคืนแรกแบบเบิ่มๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง
Supplies are here.
ก็ทุกคนหลังจากที่ raid ไปบ้านนู้นไปแล้วใช่ไหมผมก็มา raid ที่ออยต่อก็คือ ผมรู้ว่าบ้านนี้เขาน่าจะมีของพอประมาณทุกคนเพราะเขาแบบมาตัดตัวฟาร์ม oil ของ clan ผมไง นี่ผมก็มาดูบิวดูอะไรไว้สักระยะแล้ว อันนี้เดี๋ยวผมก็รอเวลาแป๊บหนึ่งรอเพื่อนเดินมาผมก็จะเริ่ม raid แล้วทุกคน นี่ก็คือก็ clan ใหญ่ไม่ค่อยลงไม่มี clan ใหญ่ทุกคนผมก็เนี่ยมาพามาดูการ raid clan ผมกันแบบ raid ท็อบบี้เล่นๆทุกคน โอเคครับเดี๋ยวรอเพื่อนมาก่อนแล้วกันนี้ นั่นแหละผมจะแปะนี้เพื่อนยังไม่มา มาแล้วเพื่อนมาแล้วนั่นแน่ นี่แน่ ผมก็จะตามประตูเลยนะทุกคน จะเหมือนของหลักๆเขาอยู่ชั้น2นะ เพราะว่าพื้นข้างในเขายังเป็นฐานไม้เลยโอ้ที่นอนเต็ม โอ้จบแล้ว นี่ผมก็ตัวถือระเบิดนะทุกคนก็ตอนนี้ผมก็เลทคนเดียวอยู่ เพราะเพื่อนอันนี้ชอบหลุดไงผมก็เลยผมไม่เล่นไม่หลุดผมเลยถือเองดีกว่า น่าจะของชั้นบนแล้วแหละอย่างนี้ กล่องบานเลยเมื่อกี้นี่เขาก็อยู่บ้านกันนะ ตีนพึบตีนพึบตีนพึบ ทีละสามทีละสาม เฮ้ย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 อย่างนี้ก็มั่วดิ อุ้ยใครวะไอ้นั่นแน่ทำอะไรจ๊ะ มีของไหมเนี่ย ของชั้นล่างน่า โอ้โหกล่องว่างเลย ชั้นสองแล้วแหละ ปีนก่อนครับปีนก่อนครับ ที่นอนที่นอน ก็เมื่อกี้ให้อาร์มดูนะอาร์มบอกว่า raid ผนังหินตรงนี้ถึงเลย ห้องของรวม เขายังน่าจะลืมอัพมั้งตอนนี้ แล้วก็เข้าไปเลย แบบเบิ่มๆโอ้โหสวยว่ะ คือทุกคน iPad มันดูไม่ได้นะโทรศัพท์มันจะดูได้อย่างเดียวนะโคตรโกงเลยเวลาเล่นโทรศัพท์ก็เป็นข้อเสียของ iPad นะทุกคนแบบดูไม่ได้ว่าแบบข้างๆเป็นอะไรแต่พวกโทรศัพท์อะไรเงี้ยจะดูได้ บิวก็น่าจะอยู่ตรงกลางเหล็กเนี่ยทุกคนแต่ผมไม่มีไดนะตอนนี้วันแรกอยู่มันไดยังไม่ออกอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าจะ raid ได้ไหม โอเคน่าจะเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์ของเคลียร์คนก่อน บิวเนี่ยนะบิวน่าจะอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องไปเคลียร์ของก่อนนะ ชื่อหายหมดละน่าจะเตียงแตกหมด นี้เราก็มาดูของกันนิดนึง เฮ้ยได้อะไรไหมเนี่ยได้ทาน ได้ไม้ฮัลโหล โดนไม้เลย จบแล้ว จบแล้วเอ้ยได้อยู่เสียไม่เยอะมากทุกคน วันแรกทุกคนก็ raid ซึมๆแบบนี้แหละไม่ค่อยมีอะไรมาก นี่เราก็ทำการดูของไปก่อนนะ ของก็ เอ้ยได้โหกำไร
Hi there, don't shoot.
เวลาผม raid กันผมจะคิดกำไรขาดทุนนะทุกคนว่าใช้เท่าไหร่ ได้มาเท่าไหร่เนี่ย เอ้ย ก็มี component หน่อยๆ เดี๋ยวค่อยไปตัดบ้านบอทเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ให้อาร์มมาดูบิวอาร์มบอกว่าบิวน่าอยู่ในนี้แหละ แต่มันเป็นผนังเหล็กผมเลยจะ raid ฐานไม้ผมเห็นฐานไม้ไงข้างในอาร์มก็บอกเป็นฐานไม้ด้วย ก็15ลูกทุกคนแปะไปเลยยาวๆขัง15ลูก ได้ฐานไม้หนึ่งอัน นี่ เรียบร้อยเสร็จโจร ถ้าเป็นป้องกันนี้มันจะแปะระเบิดทับได้นะแต่ถ้าเกิดเป็นจันดักมันจะแปะไม่ได้ โอเคเรียบร้อยบิวแตกอันนี้ผมลากบิวชิดมาแล้วนะก็กลายเป็นบ้านผมแล้ว ก็เดี๋ยวผมก็จะเคลียร์ของแล้วก็ทำบ้านให้มันดีเพราะผมจะทำเป็นแคมป์อ้อยเลย เรียบร้อยได้บ้านแล้วทุกคนแล้วก็ปิดก่อนปิดตายปิดตาย ชื่อก็ยังไม่มานะก็น่าจะไม่มาแหละ ผมปิดตายไปก่อนแล้วก็พังประตูเคลียร์ประตูทุกคนเวลายึดบิวได้อย่างแรกเลยต้องเคลียร์บิวเอ้ยไม่ใช่เคลียร์ที่นอนกับเคลียร์ประตูก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเขาเข้ามาเติมได้ โอเคสวยสวยสวยโอเคก็เดี๋ยว จบนี้เดี๋ยวไปดูวันที่2เลยทุกคนวันที่1ก็ ไม่มีอะไรละ โอเคทุกคนวันที่2นั้นก็จะรวนหนึ่งนะคือผมก็เอา ตัวอีกตัวนึงตามฮอแดงก็ไป raid กันเลยตอนนี้ นี่ผมก็ได้ไดมาแล้วแต่ผมซีโฟมยังไม่ออกนะผมก็มีแค่ถังน้ำมันกับไดผมก็ จะไล่เคลียร์เซิร์ฟตอนนี้ก็ทำบ้านอยู่ที่มิลลี่และย้ายมาจาก airport ทุกคนขึ้นเป็นบ้านหลักแล้ว แล้วเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็เจอเป้าหมายหนึ่งหลังนะ ก็เป็นหินอยู่ทุกคนน่าจะมีของบ้างแหละผมก็จะ raid ไปนะครับอันนี้ถังน้ำมันที่ผมใช้เป็น skin ธรรมดาเพราะว่ามันสามารถยิงถังน้ำมันเนี่ยแล้วมันระเบิดเลยนะทุกคนมันไม่ต้องรอเวลาแปะนะ นี่ถ้าเกิดใครยังไม่รู้ก็เอาไปใช้กันได้นะครับก็คือถ้าเราแปะ skin ธรรมดาเนี่ยเราสามารถที่จะเอากระสุนยิงเนี่ยแล้วก็จะระเบิดเลยไม่ต้องรอเวลาระเบิด โอเคนี่ก็เป็น trick ของผมนะที่ผมแบบเจอที่แบบใช้กัน ผมก็จะเคลียร์คนออกไปก่อน โอเคเรียบร้อยก็ บ้านเล็กๆทุกคนเพราะว่าเซิร์ฟนี้ก็เหมือนจะเงียบนะแต่ก็มีเป็นบ้าน clan อยู่2หลังนะเดี๋ยวผมก็ว่าจะไป raid วันนี้แหละ โอเคของโอ้ยได้พอประมาณเลยคุ้มคุ้มอุ้ย ได้อยู่โอเคทุกคนก็คุ้มค่านะเดี๋ยวผมก็ทำการ raid หลังตัน raid หลังต่อไปกันเลย โอเคก็ทุกคนระหว่างที่ผมกำลัง raid เนี่ยคือมีบ้านหลังนี้นะคนเขายิงแอร์ไป เขาก็อยู่กันนะผมก็เลยจะมาตุ๋ยแอร์เขาเพราะผมยังไม่มี C4 ไม่อยากได้ C4 แล้วผมมีไดไงคือเขา up high ข้างบนแบบทุกแผ่นแล้วนะเดี๋ยวผมก็ มีไดอยู่ผมก็จะเจาะเข้าไปขโมยแอร์ก่อนเพราะแอร์เขายังไม่แสงทุกคน ตุ้มตุ้ม เอ้ามีสองลูก โอเค นั่นไงแอร์ทุกคนเห็นแอร์ใช่ไหมไปแล้วครับโจรมาแล้ว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขากำลังเก็บของแอร์ โอ้ยได้อะไรมั้งเนี่ยโอ้ยลูกบ้องใหญ่แจมแจมแต่ยังไม่มีบ้องว่ะ โอ้เผาอยู่ด้วยทุกคนดูดิเห็นเตาปะ อ้าววอลเล็กฮัลโหลตั้งบนไฮข้างๆเหล็กเจ็บเจ็บดีเจ็บดี อย่างนี้เจ็บดี ของบ้านเลยว่ะ เดี๋ยวเฮ้ยเอาแปะไม่ติด ลูกหนึ่ง โอเค แจมแจมที่นอนบานเลยเดี๋ยวเคลียร์ที่นอนก่อน คือวันที่2ผมก็เอาพวก QB M4 อะไรมาเล่นแล้วนะ เอาแปะอัดหน้าผมว่ะแต่ไม่เป็นไรทุกคนเรามีไดเราก็จะทำการเหล็กข้างล่างเข้าไปเลยแล้วกัน ถ้ามี perk ระเบิดนี่คือปกติไดมันต้อง13ลูกใช่ป่ะถ้าเกิดมี perk เนี่ยมันแปะแค่12ลูกนะเอาทะลุเอา โล่งโล่งโอ้โหนึกว่าจะหนา เฮ้ยเอา โอ้ยปอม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 โอ้โหเกือบแตกเกือบแตก เพื่อนยังไม่เข้ามาวะ ดมเตาโอ้โหไม่ยอมเข้าไปฮัลโหล ปอดเข้าไปแล้ว โอเค เราก็จะทำการ ขโมยของบ้านนี้กันต่อนะทุกคน ไหนๆก็เจาะมาตอนแรกผมนึกว่าจะหนาไงเพราะว่าข้างบนเขา up high ไงผมคิดว่าเขาน่าจะ up หมด ข้างๆเป็นเหล็กทุกคนแล้วก็มีประตู high อันนึงเดี๋ยวผมจะทำการเจาะประตู high เข้าไป ผมมีผงดำกับน้ำมันอยู่ไงแล้วผมก็จะเอา ของที่ผมมีนี่แหละครับโต๊ะ high ของบ้านเขาเลยแล้วก็ raid เขาต่อเลย เดี๋ยวดูก่อนว่ามีของพอที่จะทำได้20ลูกเปล่าประตู high ใช้ได้20ลูกนะทุกคน ถ้ามี perk ก็อาจจะน้อยกว่านั้นตอนนี้ผมมา perk แปะระเบิดผมเต็มแล้วไง มันก็ช่วยเยอะอยู่นะ ได้อยู่ทุกคนของได้อยู่ รอเขาเปิดประตูก่อนผมจะสวนเข้าไป จะเปิดปะวะ ก็ยังไม่เปิดวะ ไม่รู้เขามีที่นอนข้างในหรือเปล่านะแต่น่าจะมีทุกคน รอเรียนรอเรียงอ๋อรอเรียง ผมนึกอ่านเป็นรอเรียน โอ้ยเกลือว่ะตรงนี้เกลือยังไม่เจอผงนะทุกคน ของสำคัญน่าจะอยู่ข้างใน โอ้ยหินโอ้ย คือทุกคนถ้าเกิดใครอยากคราฟหินติดตัวใช่ไหมก็คือต้องไปซื้อของก่อนนะพวก สิงโตพวกบ่อน้ำน้อยอะไรเงี้ยใน ไอเซิร์ฟส่วนตัวซื้อมาเอาไว้คราฟหินปลดได้นะทุกคน ก็ยอมเสีย300นะทุกคนถ้าเกิดเป็นสิงโต300เราสามารถคราฟหินปลดไปไหนก็ได้ นี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อไงผมว่าจะซื้ออยู่จบเซิร์ฟนี้
Follow me.
ไอโคเลตที่ไหนผมวะน่ะ โอเคตอนนี้ผมกำลังขอวัตถุดิบในการทำ ผงขาวแล้วก็ทำไดนาไมต์นะทุกคน เพื่อนผมบอกว่าโต๊ะอยู่ตรงนี้ นี่ผมก็ปลด craft เหล็ก craft ไม้ craft อะไรติดตัวไว้บ้างเลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งของไว้เพื่อนเก็บก่อน ผมออกมาทิ้งของข้างนอกก่อนทิ้งพวก component ไว้ก่อนเพราะผมจะ craft ของแล้วมัน craft ไม่ได้ โอเคไปเดี๋ยวเราก็จะ craft ของกัน ตกใจใครบินมา โอเคโต๊ะอยู่นี้ใช่ไหม ผมก็จะ craft ผงขาวในบ้านเขาเลยนะทุกคนยกเลิกเหล็ก แล้วก็เปลี่ยนเป็น craft ผงขาว โอเคได้120โอเคทุกคนแล้วเดี๋ยวผมก็จะ craft ได ตรงหน้าบ้านเขาเลยแล้วกัน โอเคนี่ผมก็เปลี่ยนจาก craft บิวเป็น craft ส้มเช้งนะส้มเช้งมันจะได้ไม้เยอะแล้วมันจะใช้เวลาในการ craft นานๆก็คือไว้ปลดไม้นะทุกคนแต่เราต้องมีโต๊ะสูงไงแต่ถ้าเกิดเราไม่มีโต๊ะสูงเนี่ยเราก็ craft เป็นบิวทุกคน craft ติดไปเก็บไปหมดนะทุกคนป้องกันสำคัญของ นี่ทุกคนตอนนี้เดี๋ยว รอ craft ผงขาวก่อนนะผมหาเชือกอยู่ นี่ผมหาเชือกอยู่นะ ไม่มีเชือกเลยว่ะผมต้องรอเชือกเดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยวรอเชือกเดี๋ยวเพื่อน รอนะทุกคน เชือกไม่มีว่ะ เดี๋ยวต้องถามเพื่อนเพื่อนมีป่ะ ผมคราฟได้กี่ลูกวะเพื่อนมันใช้20นะ เดี๋ยวผมจะเอาได20เนี่ยแปะข้างหน้าตรงนี้เลย นี่ครับต้มเช้งไปก่อน นี่ไงป๊อปบอกไม่มีนะคน20บอก20มีก็ผมก็จะทิ้งของไอ้ป๊อปไว้ก่อน รอเชือก สวยสวย โอเคได้แล้วทุกคน นี้ได้น่าจะพอระเบิดประตูเขาละ ได้กี่ลูกวะ16ลูกเฮ้ยยังไม่พอวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยมาป้อมอุ้ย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  สวยเลยอย่างนี้เดี๋ยวเอาไดระเบิดป้อมเลยทุกคน ก็คือไดที่จะใช้ระเบิดป้อมมันใช้ประมาณ7ลูกเดี๋ยวผมก็จะแปะ เอาป้อมเขาออกไปด้วย น่าจะโดนทั้งป้อมทั้งประตู ผมก็แปะเรื่อยๆทุกคน ไปครับยาวไปยาวไปค้ำมาแปะเลยค้ำมาแปะเลย ป้อมยิงไม่แตะ เหลืออีกลูกหนึ่ง สวย หน้าแหกหน้าแหก สวย ป้อมแตก เข้าแล้วสวยยังไงทุกคนบิว เสร็จโจร โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้บิวบ้านนี้เป็นที่เรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาดมของกันว่าเป็นยังไงบ้างบ้านนี้ สวยครับได้แล้วได้แล้วได้แล้ว จำว้าวว่าจำว้าวได้แล้วได้แล้ว โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้บ้านแบบบ้านไฮนะที่ว่าเป็นบ้านไฮผม แบบไม่ต้องใช้ C4 raid ก็คือทำการ loot เข้าบ้านทีละขั้นมา อันนี้เราก็ทำการปิดบ้านก่อนเพราะว่ามีอีกแค่นึงมาป่วนอยู่ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนว่าเป็นไงต่อ ทุกคนก็หลังจากที่ผม raid บ้านนั้นเสร็จผมก็จะมาทำการ raid บ้านนี้ต่อนะคือเมื่อกี้เขามาป่วนผมไงตอนที่ผม raid ก็ผมก็จะมา บึ้มบ้านเขาเลยแต่ผมก็ไม่รู้นะเขาจะมีชั้น high หรือเปล่าเพราะผมยังไม่มี C4 นะผมก็จะ raid ตามภาษาผมว่าทุกคนแบบ เอื่อยๆหน่อยผมก็จะทำการหาบิวก่อนนะแต่หาไว้แล้วแหละคือหาไว้แล้วแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเจาะได้ไหมคือของผมไม่ได้เยอะขนาดนั้นไง ได้มีไม่กี่เซตเองแต่คือเป็นบ้านบักกันทุกคน น่าจะหนาอยู่เดี๋ยวเราจะหาทางที่มัน raid แบบสั้นที่สุดนะคือเขาก็อยู่บ้านนะที่ผมมากับ550แล้ว2คน ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าเป็นไงนั่นไง1ตัว เบิ่มเบิ่มครับเบิ่มเบิ่มอุ้ย นี่ไงล่ะเล่นเขาไปเยอะนี่ไงล่ะจบแล้ว อุ้ยบึ้มต่อหน้าต่อตา เดี๋ยวฟอร์ดชุบก่อน ดีนะฟอร์ดมาด้วยไม่งั้นระเบิดตกอีก ช่ำไปหน่อยครับช่ำไปหน่อย โอ้ยน้ำบ้านใครวะที่ฟอร์ดส่งมา เดี๋ยวค่อยว่ากัน วันนี้เอาอันนี้ก่อน คนยาก่อนเฮ้ยผมเห็นว่าข้างในเป็นฐานหินนั่นนะ ถ้าผม raid ฐานสูงทิ้งไปก็ เข้าไปเป็นฐานต่ำ น่าจะเล่นง่ายกว่าทุกคนก็ฐานประมาณ40ลูกนะฐานหิน ก็ผมก็จะ raid ฐานหินเข้าไปเพราะว่ามัน3ชั้นอยู่แล้ว3ชั้นมันใช้ประมาณ40เอ้ย30แต่ผมไม่รู้นะว่าผนังเป็นผนังเหล็กเปล่าแต่คิดว่า raid ฐานน่าจะคุ้มกว่าเอ้ยสวยนะโหสวยเลยเพราะว่าเขาทำเป็นผนังเหล็กบัค2ชั้นนะ แสดงว่า raid ฐานหินนี่น่าจะได้ผนังเหล็กออกไปอันหนึ่งแล้วผมก็จะแปะไดถึงห้องของเลย ผมต้องหันหน้าหนีทุกคนเอฟเฟกต์นี้ผมก็แหลกนะ โอ้จะแตกแล้วจะแตกแล้วสวยครับสวยครับเนี่ยทุกคนเวลาเป็นถังน้ำมันแบบไม่มี skin มันยิงระเบิดได้เลย สวยนี่ไงถึงห้องของหลักแล้ววอ3ว่ะ เสร็จโจรครับเสร็จโจร เบิ่มเบิ่มครับเบิ่มเบิ่ม เหล็ก2ชั้นเหรอนี่เลย แตกแตกดีแตกดีแตกดีสวย โอเคได้แล้วทุกคนตอนนี้ผมก็ถึงห้องของแล้วนะ ผมก็จะทำการขึ้นไปโอ๊ยโอ๊ยข้างบนข้างบนยิงว่ะข้างบนยิงว่ะทางไหนวะ ขวาเข้าไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า เฮ้ยมันอยู่ไหนวะอ๋อข้างบนข้างบน โอ้ย เดี๋ยวผมชุบฟอร์ดก่อน ผัดกันชุบเลยทุกคนเฮ้ยเอ้ยเอาเฮ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ยิงผมโดน ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน อยู่กัน3คนนะทุกคนอาร์มยังวิ่งมาไม่ถึง ไปต่อเลย แปะระเบิดแม่งเลยมาดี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  ไม่โดนว่ะ ผมจะให้ฟอร์ดเข้าไปข้างในก่อนยิงเตียงยิงเตียง คือตอนนี้ระเบิดเวลาผม raid คือส่วนใหญ่ผมจะถือนะเพราะว่าเพื่อนส่วนใหญ่หลุดกัน ผมจะหลุดยากสุดว่างั้นแต่ผมก็หลุดอ่ะ มันหายไปแล้วว่ะ ไม่ครบอยู่ข้างบน สวยแตก โอเค ที่นอน ประตูไฮว่ะรถทางนู้นน่าจะคุ้มกว่า โอ้ยใครกระโดดมา เดี๋ยวทุกคนผมต้องรูดปืนเขาออกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวโดนไปด้วย เฮ้ยหูยหาย ความหนักอยู่เนี่ยหู ยังแจ่มของยังแจ่มของยังแจ่ม โอ้ยมาเยอะว่ะเดี๋ยวหาบิวก่อนดีกว่า นั่นใกล้จะหมดเวลาเลยแล้ว น่าจะห้องในห้องของเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อน โอ้จันฟอร์ดตัวอ้วนว่ะฮัลโหลขอไปหน่อยประตูไฮประตูไฮ ประตูไฮก็ได้20ลูกทุกคนต้องยอมเสียแล้ว เบิ่มเบิ่มครับเบิ่มเบิ่มโอ้โอ้โอ้แหลกแหลกแหลกแต่แหลกผมก็อยากใช้นะแม่งสวย โอ้แปะบานประตูแม่งไม่ค่อยโดนต้องแปะสันประตู แตก สวยเอ้านี่ไงบิว เสร็จโจรได้บิวแล้วเดี๋ยวรอ เพื่อนตั้งบิวทุกคนตอนนี้ผมได้บิวบ้านนี้แล้ว ก็คือ เลนมาเจาะแบบนั่นแหละ <laughs> ก็คือแล้วเพื่อนๆสร้างบ้านก็ถ้าเกิดเป็นจันดักป้องกันก็พยายามอัพฐานไว้ทุกคนแม่งอันตรายเว้ย เจาะฐานคุ้มกว่าเจาะผนังเหล็กอีกเดี๋ยวนี้ โอเคปืนตกปืนตกแล้วเดี๋ยวเราจะทำการปิดบ้านนี้แล้วรูทของนะ ก็น่าจะได้แล้วใครวางบิวยังวะสวยมา สวย ผมก็เคลียร์ข้างนอกก่อนนะเหมือนเขามีเตียงเกิดชั้นบนนะเดี๋ยวผมเคลียร์ข้างนอกก่อน ห้องของน่าจะ3x3ข้างใน โอ้โหบิวโอ้โหตั้งอย่างนี้ฮัลโหล อุ้ยอุ้ยอุ้ยป้อมยิงใครวะ เฮ้ยเขาจะเข้ามาตุ๋ยของวะเนี่ย ปิดก่อน เดี๋ยวผมจะพังวอลไฮให้เขา ข้างบนตกมาก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยปิดใหม่ แล้วผมกลับไม่เล่นตรงนี้อยู่แล้วไงผมก็เดี๋ยวก็หมดเวลา raid แต่ผมก็จะมาปลดของกลับบ้านผม ครับไปแล้วครับ คือเซิร์ฟนี้ผมลงกันไม่เยอะนะเพื่อนส่วนใหญ่ตอนนี้ติดงานกันอยู่ โอเคผมว่างไงตรงนี้ เรียบร้อยเคลียร์ สวย สวย โอเคทุกคนนี้ก็เคลียร์ได้อีกหลังนะก็วันที่2ก็ประมาณทุกคนน่าจะหมดแล้วของ มีชื่อขึ้นตัวหนึ่งแต่ยังไม่เจอคือมันหมดเวลาเหลือทุกคนตอนนี้เดี๋ยวใกล้ละอีกครึ่งชั่วโมงก็เดี๋ยวเราก็ไปดูวันที่3กันทุกคนวันที่3ก็มี การ raid มันๆเหมือนกัน ยังไงก็ฝากติดตาม EP หน้าเลยทุกคนก็เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ EP หน้าครับผม